กำลังย้ำสีรอบสุดท้ายนะคะ ก็ข้างขวานั้นเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว อันนี้รอย้ำสีข้างซ้ายนะคะ หางถึงหัวแล้วก็เสร็จเลย ตะแคงทางนี้นิดนึงนะคะ อันนี้เป็นการสักสดนะคะของน้องเขาไม่ได้ทายาชาเลย เพราะว่ามันไม่ได้เจ็บมากขนาดนั้น น้องก็ไม่เคยสักอะไรมาเลย ก็ยังสักได้นะคะ น้องไม่เคยสักตัวเลย แต่สักตามไม่ทายาชาเลยค่ะ น้องก็โอเค สีของเราเป็นของอเมริกานะคะ สักแล้วติดแน่นอนจ้ะ อาจจะ drop หลังจากที่ลอกนิดหน่อยนะคะ มันจะมีลอกบางๆ เหมือนฟิล์มบางๆ หลังจากลอกแล้วก็ จะ drop นิดนึง แล้วก็คือติดอยู่อย่างนั้นเลยนะคะ ไม่หาย ติดแล้วติดเลย น้องเจ็บไหมคะ ช่วยบอกให้พี่หน่อย
อืม
ไม่เลย รู้สึกยังไงบ้าง
ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึก ไม่รู้สึกเจ็บเลยขนาดน้องไม่เคยสัก ร้านเราอยู่ตรงถนนนวมินทร์นะคะ ใกล้ๆสน.ลาดพร้าว เป็นอาคารพาณิชย์ติดถนนใหญ่นะคะ เบอร์โทร 0641653813 นะคะ แล้วก็รหัส ID นะคะ ID เป็นเลขนะคะ 0955805005 นะคะ หรือสอบถามได้ทางเพจสักคิ้ว3มิติ Jeab นะคะ เพจสักคิ้ว3มิติ Jeab นะคะ สอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ เรามีสักทุกอย่างนะคะ สักขอบตา สักคิ้ว สักปากผู้ชายสามารถสักได้หมดนะคะ คิ้วขอบตาปาก แล้วแต่ความชอบไม่เหมือนกัน บางคนผู้ชายมาสัก ปากเป็น drop สีปากเนี้ยค่ะ ปากเหมือนแบบสูบบุหรี่แล้วปากคล้ำอะไรเงี้ยค่ะ มา drop ให้ปากจืดลงนี้สามารถทำได้นะคะ ก็ผู้หญิงก็สักสีปากปรับเปลี่ยนสีปากนะคะ สักคิ้ว สักขอบตาแบบกรีดอายไลเนอร์นะคะ แล้วก็เป็น สักปากสีชมพูอะไรแบบนี้ค่ะ สักนมชมพูนะคะ สักไรผม เรามีสักไรผมทั้งหญิงและชายนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูลายแป๊บนึงนะ น้องลองดูนะ เดี๋ยวเช็ดให้ดูนะคะ เวลาเช็ดลองเช็ดด้วยน้ำเกลือนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องลองลืมตาให้กล้องนิดนึงค่ะ จะได้แบบว่าโชว์งานหน่อยนึง น้องบอกตอนสักไม่เจ็บ เจ็บตอนเช็ด <laughs> แต่ต้องเช็ดแรงนิดนึงนะคะ แบบมันเบามาก ไม่ มันจะสีไม่หลุดนะคะ สีที่เราแบบ โอเค ค่อยๆลืมตานะคะ ลองลืมตาดูว่า เดี๋ยวพี่ลองซับ ชู่แบบเอาน้ำออกให้ ลองดูนะคะ ลืมได้ไหมคะ ค่อยๆลืม มันจะลืมตายากนิดนึงแรกๆ เพราะว่ามันจะแสบๆตาเราหลับตานาน นะคะลองป้าลองก้มดู นี่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ข้างนี้ เนี่ย ข้างนี้สักเสร็จแล้วก่อนละตาก็จะหายแดงลองลืมตานิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ติดหมดนี้นะคะ ติดหมด น้ำตาไหลยังแบบไม่ค่อยสะดวกในการลืม เดี๋ยวยังไงไว้ถ่ายรูปให้ดูอีกที ตอนที่แบบ ตอนน้องรู้สึกหายเคืองตานะคะ ลองลืมสักนิดได้ไหมคะ ไม่ได้เลย เดี๋ยวพี่ขอ นิดนึงนะคะ ค่อยๆนะคะ อ่ะ เนี่ยค่ะ <laughs> เคืองตา โอเค เคืองตาอยู่ไม่เป็นไร ค่ะ เดี๋ยวไว้พี่ถ่ายรูปลงไว้ให้ลูกค้าดูอีกทีนะคะ ขอบคุณค่ะ